สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย FC เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับเนาะ อ้าว มื้อนี้เสี่ยบอยครับ อยากมาเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้อง FC เบิ่งครับ แนวกิน โอ้ย ผู้ใดบ่เห็นคลิปนี้แล้ว น้ำลายบ่เหี่ยบ่ย้อยดอกวะ เป็นไปบ่ได้ครับ มันคืออีหยัง ส้มอีหยัง บ่แม่นบักขามครับ บ่แม่นบักขาม มันเป็นผลไม้นะครับเนาะ ผลไม้มาจากสวรรค์พุ้นเด้ <laughs> ผลไม้อันนี้บ่แม่นธรรมดาครับ ผู้ใดเห็นเนี่ยต้องส้มปาก บ่อยากกินเป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะ ผลไม้อันนี้ไว้
มันเป็นผลไม้ของชาวอีสาน
มันเป็นผลไม้ของชาวอีสานเนาะครับเนาะ ถ้าเว้าตามเว้านัวหัวม่วน ผู้ใดบ่ได้กินนี่ ตายไปนี่บ่เห็นหน้าพระสิอ่านเด้ครับ มันต้องได้กินครับ ผลไม้อันนี้ ว่าต้องได้ซิมเบิ่งนะครับ ต้องกินเด้ ผู้ใดบ่เคยกินนี่
คนไทยเพิ่นก็สิฮ้องว่าลูกตะค้อ
เออ คนไทยเพิ่นสิเอิ้นลูกหมากตะค้อนะครับเนาะ
แต่คนอีสานฮ้องว่าหมาก
บักค้อ
บักค้อ
เออ บ้านผมก็เอิ้นบักค้อนะ ต้องกินครับพี่น้อง FC ผู้ใดไปตลาดเห็นต้องซื้อมากินนะครับเด้อ ถ้าไปบ่ได้กิน งามครับ หมากมันนี่มันงาม
มันมีเป็น
แต่ว่ามันบ่ได้กินเบิดปีเบิดชาติ มันเป็นยาม เป็นฤดูมัน บ่แม่นว่าคือจะกิน
ฤดูยาม ก็กินโลด ยามมันไฮ่ยามนานี่ล่ะ
ยามลงไฮ่ลงนามันจั่งสิได้กินหมากอันนี้ หมากค้อเนี่ย ต้องกินครับ บ่ได้กินตายไป เฮาบ่ได้เป็นเห็นหน้าพระสิอ่านเด้ หมากผลไม้อันนี้ต้องกินครับ
คำโบราณเพิ่นว่า
คำโบราณเพิ่นว่า <laughs> ผมก็บ่ฮู้จักคือกันว่าหน้าพระสิอ่านเนี่ยคือจั่งใด
โบราณเพิ่นพาเว้า
โบราณเพิ่นพาเว้า ผมก็เว้าไปนำเพิ่น เว้านัวหัวม่วนครับ หน้าพระสิอ่านเนี่ยมันเป็นจั่งใด อ่ะ พี่น้อง FC มาเบิ่งนำผมเนาะ หมากอันนี้มันคืออิหยัง
แกะให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด
นี่เด้อครับ นี่แหละ หมากอันนี้หากินยากครับ พุ้นน่ะ โอ้ย แกะ เอามาแกะพี่น้อง FC พุ้นน่ะครับ แกะพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ น้ำลายย้อยปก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  แล้วผู้ใดก็ได้ พุ้นน่ะ
มันจะเปรี้ยวๆ เหมือนอันเสาวรส
ฮะ อันใดเกาะ
มันสีส้มๆ คืออัน
คือหมากเสาวรส
เสาวรส
โอ้ อันนี้นะ
แม่น
โอ้
แต่ว่าเม็ดมันสิใหญ่กว่า
พุ้นนะครับ อันนี้เม็ดมันก็ได้ครับ พี่น้อง FC เอาถ่ายใกล้ๆ พี่น้อง FC เบิ่ง นี่คือหมากค้อนะครับเนาะ พุ้นน่ะ
นี่คือแกะแล้ว
โอ้ อันนี้คือแกะแล้วครับเนาะ พุ้นน่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว อันนี้ เจ้าเคยกินอยู่บ่
โอ้ย ก็กินแล้วเนาะ
บ่
ลูกอีสานเกิดมาต้องเคยกินลูกตะค้อนะ
โอ้ เนาะ
ลูกอีสานซื่อๆ บ่แม่น ต้องเป็นลูกชาวไร่ชาวนา โอ้ เขาจะกิน เออ เป็นชาวลูกชาวไร่
โอ้ย ชาวนา ไอถ่าแล้วพี่น้อง FC เอ้ย
กินมะค้อ
โอ้ย ไอพี่น้องเอ้ย ไอถ่าแล้วยังไม่ได้กินเนี่ยนี่ เอาครับเนาะ เดี๋ยวไปหาบักพริกมาใส่ก่อนเด้อ รอแป๊บครับ
เม็ด
นะครับ เม็ดมันนี่กินแล้วเขาไปเฮ็ดตำหูบ่
เฮ็ดตุ้ม
เฮ็ดตุ้มหู เออ เม็ดมันเนาะ เออ ถ้าผู้ใดเป็นเด็กน้อยนักเรียนเคยเรียนประถม ป.อนุบาลมาแล้ว สมัยวัยเด็กน้อยนะครับเนาะ นี่นะครับ เบิ่ง หมากอันนี้เขากินแล้ว เม็ดมันนี่อย่าถิ่มเด้ เขาเอาไปเฮ็ดตุ้มหู เดี๋ยวไปนึงครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ เอา แม่บ้านผมไปเป็นผู้เอาบักพริกใส่ครับ เอาพริกใส่ก่อน
ใส่หลายเนาะเผ็ดเนาะใส่จักหน่อย
โอ้ยเจ้าจะใส่เผ็ดแล้วมัน เผ็ดเด้ออกฮ้อนออกไทย ยำเฮาไปเข้าห้องน้ำมาแล้วว้ายเสียบก้นเสียบดากนะครับว่า
เออเขาว่าอันนี้ กินอย่างอื่นเม็ดมันเด้อ
อันนี้แหละครับพี่น้อง FC อันที่ผมบอกให้ฟังว่าเม็ดบักข้อนี่เลียเลียเลือดอื่นโลดหั่นนะ พุทธโอ้ยเจ้าคือบ่ใส่ผงชูรสนะ
โอ้ยลืมเอาผงชูรสมา
เอ้า
ใส่นี่ข้าวคั่วใส่อยู่วะใส่จักหน่อยเนาะ
ใส่จังหน่อย สวัสดีครับ
ข้าวคั่วนี่จะทำให้หอม
อ๋อพอแล้วพอแล้วมันสิคิ้วเอาผงชูรสมาใส่บัดนี้จะมีผงชูรสอยู่บ่
บ่ได้เอามา
เอาเปล่ามาใส่
ข้างหลัง
เปล่าผงชูรสมาใส่มันจะแซ่บบ่มีขาดผงชูรสนี่บ่ได้เด้ เอาไปจะเปล่าผงชูรสเด้อ
ชูรสมาใส่
ผงชูรสมาใส่บัดนี้เทลงผงชูรสนะ
โอ้ยใส่มากอร่อยมากวะผงนัวผงนัว
โอ้พอแล้ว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 เอาคนมันเจ้าคนมัน
ใส่หลายผงกะสิล้นเลยนะ
คนบัดนี้เจ้าคนอ๋อ
น้ำลายแตกค่ะ
ฮะ
น้ำลายแตก
เอาน้ำในปากเจ้าน่ะมันย่อยลงมาเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
เจ้าเฮี้ยงแล้วมันย่อยลงมาเนี่ยเออเอาคนมาเนี่ยคน
แซ่บ
เจ้าสิป้อนข่อยบ่
บัว
บ่เอาเจ้า
ว่าให้ FC เพิ่นเบิ่ง
บ่โอ้เดี๋ยว พุ่นนะเบิ่ง
เด้อมาเด้อ
ฟังแต่เสียงเลยปากข่อยดัก ตับตับตับล่ะเอาเจ้าหันมาให้ข่อยเบิ่งดูข่อยสิกินตักอ่างพี่น้อง FC เบิ่งเพิ่นเป็นจังได๋ นี่ครับเอาเฮ้มาใส่ให้ข่อยไปกินเบิ่ง
อยากอ้างมาเด้อ
นี่ครับ กินอ่างข่อยก่อน
<laughs> แซ่บส้ม <laughs> อย่าอื่นเด้อเม็ดมันเด้ออย่าอื่นเม็ดมันเด้อ
เอาบางคนมาอื่นลื่นรถเลยล่ะ
ไว้ เจ้าสินั่งกัน ให้ล่ะเข้าห้องน้ำ
กี่ค่าดากบ่
<laughs>
นะเบิ่งครับ
เอาเบิ่ง
แต่ว่ามีตักเฮ็ดกินพะโล้ให้มันสุกแซ่บลงมาพูดอ่ะ
ไปกินคือบ่าวพาวดู
เบิ่งเด้อ กินคือบ่าวเผานี่
<laughs>
ฮะ
พูดนะอันนี้คือหน่วยมันพันได้แกะอันนี้ เรียกลูกตะขอเนี่ย ส้มแซ่บค่ะมันสิรสชาติขึ้นมักสับปะรดนี่แหละกินกับน้ำปลาแซ่บ <laughs>
โอ้ยเต็มปากมึงกินเลย ใบมันก็กินได้บ่
ไม่ได้กินได้เนาะ
บ่โอ้ย เอา น้ำครับ
แบบ
อาหารอีสานครับ ผลไม้น้ำไปให้ไปหน้า ไปเฮ็ดให้สวนเป็นฤดูมัน บ่แม่นคือจะกินก็กินได้มันเป็นน้ำมันจังสิได้กินอันนี้คือบักข้อแซ่บบางคนกินเด็กน้อยบางคนเขาอื่นลึดเลยได้เม็ดมันก็อื่นลึดเลยนะ
เวลาเข้าห้องน้ำเลยเข้ายาก
กี่ขาอยากนะครับ
<laughs>
บอกกับเจ้าจะไปอื่นเม็ดมันคาคอแหละผู้ละคนอื่นยากกันเด้อ
ไป
ปากเขาอยู่อ่ะ โอ๊ย
เจ็บท้องนำละ
ส้ม มันบ่แม่นบักข้อหวานบักข้อส้มมันก็กาคอยเป็นหัวตาย
บ่เคยมีจักเทื่อดอกมะขอหวานนะเดี๋ยวมะขอส้มเบิดหั่นล่ะ ไปใส่บ่ได้ค่ะ ฝนตกมื้อนี้
นะครับพี่น้องนั่นล่ะบรรยากาศมื้อนี้มันครึ้มครับพูดอะมืด พูดอะครับพูดอะมันฝนตกครับไปไสก็บ่ได้มื้อนี้พูดอะฝนหากะเซาแต่มันก็เลยมันสิตกลงอีกแล้วครับพูดอะครึ้มมามืดแล้วหลังจากหากะมาแต่วานอนครับหากะมาจากทูนทางอำเภอวานอนไปหาซื้อของ พวงมาลัยนะครับเนาะของเซ่นไหว้ให้ FC นะครับเนาะทาง FC ปู้ทางกรุงเทพนะครับเนาะ เพิ่นก็ได้โทรไลน์มาหาผมเนาะให้อยากเอาเฮ็ด เตรียมของไหว้นะครับเนาะเฮ็ดขนมจีนแน่ แล้วก็มีไข่สามแผงนะครับเนาะแล้วก็ มีพวงมาลัยเก้าพวงแล้วก็มีน้ำโค้กเป๊ปซี่น้ำดงน้ำแดงนะครับเนาะจะเอาไป เซ่นไหว้ทั้งองค์ปู่ปาริจิตนะครับเนาะวันที่ 9ครับวันที่ 9ผมก็ได้เตรียมไว้ให้ FC เพิ่นแล้วครับเนาะเพิ่นชื่อพี่พรนะครับเนาะพี่พรทางกรุงเทพนะครับเนาะ เพิ่นมีโชคลาภเด้ครับเพิ่นมีโชคลาภมื้อวันที่ 1ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ละเพิ่นก็ได้เป็น FC ของช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะเพิ่นก็ได้ แอดไลน์ผมมาเพิ่นอยากให้ผมเตรียมของเซ่นไหว้แล้วก็เฮ็ดขนมจีน โอ้หม้อบักใหญ่นะครับเนาะเพื่อสิเอาเข้าไปให้ทั้งลานองค์ปู่ปาริจิตไปแก้บนนะครับเนาะผมก็ได้มาจากอำเภอวานอนไป เตรียมเครื่องเตรียมหยังมาแล้วล่ะครับวันนี้ผมก็เลยมากินบักข้อครับกินบักข้อให้พี่น้อง FC เบิ่งนะครับเนาะมื้อนี้โอ้ยคักครับบรรยากาศบ้านเฮานี่ก็ บ่แดดบ่ฮ้อนปานใดครับมื้อนี้ครับเนาะพุ้นน่ะโอ้ฟ้าครึ้มนะครับ นะครับ เป็นจังได๋พี่น้อง FC กินบักข้อครับจะคาคอ ส้มแล้วก็ส้มแฮงนะครับเนาะบักข้อบักนะอ่ะเป็นจังได สุดท้ายนี้กับพี่น้อง FC มักคลิปนี้หรือเป็นจังไดคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาแล้วครับเด้ออ่ะเป็นจังไดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้อง FC เบิ่งนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็มันฝนตกครับก็เลยบ่ได้ออกไปหาเฮ็ดคลิปนะครับเนาะก็ได้แต่ไปตลาดก็ได้บักข้อมาครับมากินบักข้อปอกเฮ็ดบักข้อให้พี่น้อง FC เบิ่งก่อนนะ ทั้ง FC ทั้งนอกทั้งในประเทศเนาะเพิ่นอาจจะบ่เคยกินบักข้อบ่หรือเพิ่นบางคนก็อาจจะเคยกินอยู่แต่ว่ามันก็หากินยากครับบักข้อมันต้องอยู่แถวภาคอีสานเนาะครับเนาะยามไร่ยามนาจังสิได้กินครับบักข้ออันนี้อ้าวเป็นจังไดก็สุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดทุกคนนะครับสวัสดีครับโอ้ยคาคอยังสิเว้าพอมันคาคอนะเมื่อกี้ <laughs> เกือบแม่นบักข้อลืดลงคอครับ ขอบคุณครับ